หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวางนะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ099 002 4999 099 002 4999อ่ะมาว่ามาดูข่าวของเรากันต่อเลยนะครับ นี่ก็เรื่องของการค้าขายออนไลน์นะครับหลายคนก็คงจะได้รับประสบการณ์ที่ย่ำแย่นะกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับซื้อของส่งมาได้ไม่ตรงปกบ้างนะครับ โดนโกงเงินไปฟรีๆบ้างนะสารพัดนะครับ อันนี้กล่องสุ่มนะ ก็คือสั่งซื้อไปนะแล้วแต่จะได้กล่องไหนที่เขาใส่ของนู่นนี่นั่นอะไรมาให้คุ้มค่าเงินหรือเปล่าอะไรยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เสี่ยงเอาอะไรเงี้ยกล่องสุ่มเสี่ยงนะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วในส่วนใหญ่เนี่ยคนขายเขาก็จะใส่ของมาให้เกิน มูลค่าเงินที่ลูกค้าซื้อนะครับ แถมเงินให้มั่งแถมทองให้มั่ง แถมโทรศัพท์ให้มั่งในโดยเฉพาะเนี่ย คนรู้จักกล่องสุ่มก็จากอะไรนะพิมรี่พายใช่ไหม ใส่มือถือ iPhone รุ่นใหม่มาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับในราคากล่องหนึ่งไม่กี่พันบาทคุ้มค่าเลยฮือฮาเลยนะครับ มีรถด้วยใช่ไหมนะรถเก๋งด้วยนะ ตอนนี้คนก็ทำกันใหญ่เลย นะมาช่วงนี้สาวคนนี้ท่านผู้ฟังรับสั่งกล่องสุ่มที่เพจ ชื่อดังนะครับราคา300ปรากฏว่าไปดูหน่อยสิได้อะไรมาบ้างคุ้มค่าไหม ก็เรื่องราวข่าวนี้มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งโพสต์ข้อความแล้วก็รูปภาพลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค หลังเจ้าตัวซื้อกล่องสุ่มมา ในราคา300 บาทแต่ก็ต้องพีคครับเมื่อแกะกล่องออกมาก็พบว่าได้สมาร์ทวอทช์พังครับพัง เปิดไม่ติดสินค้าที่ได้มาเนี่ยหมดอายุนะ งานนี้ก็ทำเอาเจ้าตัวถึงก็ต้องร้องโอดครวญครับ ทางด้านชาวเน็ตนี่ฉะยับเลยบอกว่าแหมไม่ดูก็เอาของมาฝากทิ้งเลยนะไอ้ที่ส่งมาเนี่ย <laughs> เจ้าของโพสต์เขาโพสต์บอกว่าขอรีวิวประสบการณ์กล่องสุ่มราคา300 บาทจากเพจหนึ่ง ของกินของใช้อาหารเสริมสินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์ครอบคลุมสิ่งที่ได้เนี่ยครีมอาบน้ำหัวปั๊มพัง6เลอะกล่อง ลำไยกระป๋องบุบ2กระป๋องอาหารเสริมที่กำลังจะหมดอายุสิ้นเดือนนี้สมาร์ทโฟนสมาร์ทวอทช์นะครับโทรศัพท์ ฉลาดนะโทรศัพท์อะไรที่เขาใส่กันวัดสุขภาพเลยนะเหมือนจะดีแต่ว่าเปิดไม่ติด คนโพสต์เขาบอกว่าให้ภาพบรรยายขอไม่เปิดชื่อเพจนะคะแค่อยากแชร์ประสบการณ์กล่องสุ่มโพสต์นี้ไม่มีเจตนาโจมตีร้านหรือทำลายชื่อเสียงร้าน เราแค่รีวิวสินค้าที่ได้รับตามจริง ชื่อเสียงร้านคือสินค้าและเจตนาของทางร้านที่ส่งสินค้ามานะอีกทั้งในภาพเนี่ยอันนี้ภาพไม่ใช่ตะกี้ข้อความนี้เขาเขียนบรรยาย นะครับ อีกทั้งในภาพนี้ยังเผยให้เห็นนะครีมอาบน้ำที่เป็นหัวปั๊มหลุด นะไอ้ครีมที่อยู่ในขวดนี่เลอะกล่องหมดเลยนะครับลำไยกระป๋องก็บุบนะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่วิจารณ์กันยับเลยนะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์อะไรกันสารพัดสารพันเลย นะ ก็นะกล่องสุ่มชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะสุ่มเสี่ยงนะ <laughs> เสี่ยงก็จะได้ของดีหรือว่าจะได้ของไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ต้องทำใจในระดับหนึ่งนะครับนะแต่อันนี้ถ้ามันแย่เกินก็พอและไอ้ร้านเนี้ยก็ไม่ต้องไปซื้อมันอีกนะครับ นี่ก็ขอทานทั้งไทยทั้งต่างด้าวท่านผู้ฟังครับโอ้โหพกเงินติดตัวเป็นแสนเลยนะ เงินในบัญชีมีเป็นล้านท่านผู้ฟังพอแก่ไม่แก่ครับ ไปขอทานกันเถอะ <laughs> มาหากินสุจริตอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้โหแทบจะไม่พอกินครับไปนั่งขอทานนะมีเงินเก็บเป็นล้าน ไม่ได้ลงทุนอะไรเนาะไปนั่งยกมือไหว้เฉยๆอะไร แล้วก็เป็นงานอิสระด้วยนะจะทำช่วงไหนก็ได้ <laughs> วันไหนขี้เกียจก็ไม่ต้องไปก็ได้แหมตังค์มีติดตัวเป็นแสนไม่กลัวอดอยู่แล้วนะเรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ทางพลตำรวจตรีภานุมาตรบุญยลักษณ์ครับรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชานะประสานกับทางศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกทมนะครับนะก็นำกำลังไปนะครับส่วนที่กำลัง ตำรวจสน.ลุมพินีด้วย ลงพื้นที่เศรษฐกิจสุขุมวิทชั้นในตั้งแต่แยกอโศกไปจนถึงนานาเลยนะครับทั้งนี้ก็สืบเนื่องจากมีประชาชนแจ้งเบาะแสว่ามีกลุ่มขอทานจำนวนมาก เข้ามานั่งขอทานกันในพื้นที่บริเวณนี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยแต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบสามารถจับคนไทยได้8คนครับนะข้อหานั่งขอทานนี่แหละ ต่างด้าวนะกัมพูชา2ลาว1เมียนมา1นะครับข้อหาต่างด้าวเดินทางเข้าราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็กระทำการเป็นขอทาน โดยในการจับกุมครั้งนี้พบผู้ต้องหาหญิงไทยรายหนึ่งครับมีเงินสดที่ได้จากการนั่งขอทานเนี่ยเก็บสะสมอยู่ที่ตัวนะพกติดตัวอยู่นะครับ 300,000 บาท ตรวจค้นเจอสมุดบัญชีธนาคารครับดูยอดเงินแล้วมีล้านกว่าบาทนะ คุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีดำเนินการตามกฎหมายโอ้โหแล้วดูฟังพอแก่ไม่แก่ครับ นะรวยกว่าเราอีก <laughs> เงิน 300,000 เป็นไงยังไม่เคยจับเลยนะเนี่ย <laughs> ตัวเลขในบัญชีถึงหลักล้านไหมยังไม่เคยมีเลยนะดูฟังแล้ว ทำมาหากินมาเนี่ยตั้งแต่อายุ 17-18 เนี่ยนะตอนนี้นี่ก็ใจใกล้จะเกษียณแล้วเนี่ย ยังไม่มีเงินเก็บเป็นล้านอย่างนี้เลยล่ะ นะอ่ะชีวิตที่เหลืออยากมีเงินล้านไปนั่งขอทานดีกว่าเนาะ <laughs> ดีไหมดีไหม นะ 311,300 บาทเงินสดที่ติดตัวอยู่อ่ะท่านผู้ฟังครับโอ้โห อ่ะส่วนเรื่องราวข่าวนี้เจ้าอาวาสฟ้องชาวบ้านครับ ฟ้องร้องนะดำเนินคดีนะ ไปดูกันหน่อยเรื่องราวอะไร นี่ก็เพจอีซ้อขยี้ข่าวเขาก็โพสต์เรื่องราวเจ้าอาวาสวัดชื่อดังในจังหวัดอยุธยา แจ้งความชาวบ้าน 28 คนข้อหาบุกรุกและหมิ่นประมาท โดยก็มีเนื้อหานะบอกว่าชาวบ้าน 28 คนถูกเจ้าอาวาสแจ้งความข้อหาบุกรุกวัด หลังไปจับได้ว่าพระในวัดแอบเอานักเรียนหญิงนะเข้าไปในกุฏินะเข้าไปขอในกุฏิขอนี่อะไร นะแข็งขันนะว่า ขืนข่มนะอะไรเงี้ยนะ ติดแฮชแท็กวัดดังอยุธยาครับนอกจากนี้เพจดังยังได้ระบุอีกนะครับบอกว่าสาเหตุที่ชาวบ้านรวมตัวเรียกร้องเนื่องจากความไม่โปร่งใสเรื่องการเงินของวัดด้วยทำให้เจ้าอาวาสฟิวขาดและก็ไล่ฟ้องชาวบ้านนะเรื่องนี้นักข่าวก็เลยไปครับ ไปเจอกลุ่มชาวบ้าน 28 คนครับในตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรืออยุธยาครับที่ได้รับหมายศาล จากการถูกเจ้าอาวาสนะเป็นโจทก์ฟ้องดำเนินคดีข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทนะร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาร่วมกันทำให้เกิดเสียงหรือกระทำการอื้ออึงนะร่วมกันก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะบุกรุกตั้งแต่2คนขึ้นไป ขณะเดียวกันกลุ่มชาวบ้านทั้ง 28 คนและคนในครอบครัวก็มารวมตัวกันปรึกษาพูดคุยเพื่อหาทางออกในการต่อสู้คดีนะครับ นายโชคดีนี่อายุ 61 ปีบอกว่าสาเหตุที่ถูกดำเนินคดีมาจากที่ว่าเมื่อวันที่ 22 กันยายนกลุ่มชาวบ้านในชุมชนวัดดังกล่าวมีการรวมตัวกันเข้าไปติดตามเพื่อทวงถามถึงความผิดปกติในการบริหารจัดการวัดที่ไม่โปร่งใสนะมีการถือป้ายแล้วก็เขียนข้อความต่างๆถึงพฤติกรรมของพระสงฆ์ในวัดแต่กลับถูกดำเนินคดี นายโชคดีแกบอกว่าชาวบ้านเนี่ยต่อมาในชาวบ้านถูกหมายศาลอยุธยามาส่งนะ โดนหมายศาลเลยเมื่อวันที่ 28 ตุลาก็ตกใจมากทำอะไรกันไม่ถูกเลยนะเพราะว่า มาถูกดำเนินคดีข้อหาหนักเลยนะก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ามีแต่คนแก่คนพิการ ชาวบ้านบางคนแค่ไปยืนดูนะไม่ได้ถือป้ายไม่ได้ไปตะโกนโหวกเวกอะไรก็ยังโดนฟ้องด้วยนะ เขาก็บอกว่าอยากจะขอความช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆมาให้คำปรึกษาชาวบ้านในการต่อสู้คดีหน่อยว่าจะต้องทำยังไงบ้างซึ่งศาลจะนัดไต่สวนมูลฟ้อง ในวันที่ 20 มกราคม 2568 ก็สงสารคนแก่คนพิการที่ต้องไปขึ้นศาล รายได้ก็ไม่มีต้องหาเงินเตรียมจ้างทนายยิ่งข้อหาบุกรุกก็ถูกแจ้งความด้วยวัดเนี่ยนะ วัดเนี่ยนะเป็นที่สาธารณะประชาชนชาวบ้านต้องเข้าวัดได้เนี่ยกลับโดนแจ้งข้อหาบุกรุกเอาเสีย ทั้งนี้นักข่าวก็เลยติดต่อสอบถามเจ้าอาวาสครับก็บอกว่าไม่พูดอะไรไม่ต้องมาถามหรอก ก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนกฎหมายไปแล้ว ว่างั้นครับ นะ สอนชาวบ้านว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะครับ <laughs> อ่อนใจนะนี่ก็เป็นห่วงนะเนี่ยไม่รู้ว่าเดี๋ยวบิณฑบาตตอนเช้าเนี่ยจะมีชาวบ้านใส่ข้าวให้หรือเปล่า <laughs> ฟ้องชาวบ้านซะแล้วนะเอาชาวบ้านขึ้นลงขึ้นศาลซะแล้วเขาจะตักบาตรให้กันเนี่ย ตะกี้นี้ก็ ชาวบ้าน ฟ้อง นะคราวนี้ก็ไม่ใช่สิพระฟ้องชาวบ้าน มาที่นี่ชาวบ้าน ไล่พระบ้างนะครับไปเล่นกับแม่ชีซะแล้วอ่ะ <laughs> เจ้าตัวรู้เท่านั้นนะครับเก็บข้าวของใส่ย่ามเปิดจีวรปลิวไปไหนต่อไหนไปแล้ว อันนี้ที่ว่าการอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับชาวบ้านกว่า60คน นำโดยนายธงชัยวิลามาศครับก็เดินทางมารวมตัวยื่นหนังสือประท้วงขับไล่เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราช พร้อมกับชูป้ายข้อความครับบอกว่าออกไปออกไปออกไปไม่เอาเจ้าอาวาส ออกไปไม่ต้องการพระมั่วสีกา เราต้องการประเพณีอันเก่าคืนมา ชาวบ้านต้องการความโปร่งใส ไม่เอาพระเสพเมถุนมั่วสีกา ต้องการให้บ้านเมืองกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมนี่อันนี้ก็เป็นข้อความที่ชาวบ้านเขาเขียนป้ายเอาไว้มาชูกันนะครับแล้วก็ยังมีแชทหลุดของเจ้าอาวาสที่ส่งถึงแม่ชีนะครับหวานแหววเลยคอยฮักเจ้า คอยบ่ทิมบ่ป่าเจ้าดอกคอยเบิ้งเจ้าดูแลเจ้าจนตายจากกันคอยมีเจ้าเจ้าก็มีคอย นะครับนะ <laughs> ฉันไม่ทิ้งเธอหรอกฉันรักเธอนะฉันจะดูแลเธอจนตายจากกันนะครับนะเรามีเราว่างั้นนะ <laughs> คอยมีเจ้าเจ้าก็มีคอยนะครับนะส่งไปหาแม่ชีครับ ตัวแทนชาวบ้านบอกว่าเนี่ยชาวบ้านเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายอำเภอเพื่อขับไล่เจ้าอาวาสวัดเนื่องจากมีพฤติกรรมเรื่องชู้สาวกับแม่ชี บริหารจัดการภายในวัดก็ไม่โปร่งใสนะไม่มีไวยาวัจกรผู้มีหน้าที่เบิกจ่ายและดูแลทรัพย์สินของวัดชาวบ้านสุดทนละก็จึงได้รวมตัวกันมายื่นหนังสือต่อนายอำเภอเพื่อขับไล่เจ้าอาวาสออกไปจากวัดโดยเร็ว โดยปลัดอำเภอเขมราชก็ได้เดินทางมารับหนังสือจากชาวบ้านเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ช่วงบ่ายวันเดียวกันเจ้าอาวาสรู้ตัวแล้วนะครับว่าชาวบ้านเข้าไปขับไล่ที่หน้าอำเภอครับนะก็เลยเก็บข้าวของ นะที่ญาติโยมถวายมานั่นแหละนะใส่ยงใส่ย่าม นะโน่นตัวปลิวออกจากวัดไปแล้วแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะว่าไปอยู่ที่วัดไหน นะ ถ้าอย่างนั้นก็ยอมรับข้อกล่าวหาเขาสินะถ้ามันไม่จริงเนี่ยมันก็ต้องนะเชิดหน้าสู้ใช่ป่ะ นะครับนะมีหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าหนีอย่างนี้นี่ก็จะให้คิดว่ายังไง นะ ไอ้ที่เขากล่าวหานี่จริงใช่ไหมใช่ไหมประมาณนี้เนาะ นี่ก็อุกอาจนะครับแก๊งคนร้ายควงปืนลักพาตัวนักธุรกิจเจ้าของร้านรับแลกเงิน คาดว่าคงจะเอาไป ขู่เอาเงินนั่นแหละ อันนี้เพจ Facebook ชื่อว่าเพจโคนชานสเตทนะครับก็มีการโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพเหตุชายชาวจีนในจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาติดกับแม่สายจังหวัดเชียงรายถูกกลุ่มคนเข้าไปลักพาตัวที่ร้านแลกเปลี่ยนเงินตราหน้าธนาคารครับห่างจากสถานีตำรวจจังหวัดท่าขี้เหล็กแค่70 เมตรเอง โดยคนร้ายก่อเหตุช่วงเช้านะ6 โมงเช้าภายในตัวเมืองอย่างอุกอาจเลย โดยเขาโพสต์ข้อความว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนจะไปเที่ยวก็ระวังด้วยนะครับ เหตุเกิดที่เมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานเมืองที่ติดกับแม่สายของไทย เช้าวันนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้าได้มีคนร้าย4 คนใช้รถโตโยต้าคลาวสีขาวพร้อมอาวุธปืน1กระบอกมาบังคับฉุดกระชากลากเอาเจ้าของร้านรับแลกเงินสกุลต่างๆซึ่งบ้านก็อยู่ติดกับธนาคาร KBZ ของพม่าในพื้นที่เขต2เมืองขาวอะไรนะ ในพื้นที่เขต2แม่ขาวนะเมืองท่าขี้เหล็กก็เอาตัวขึ้นรถไปก่อนที่ภรรยาจะวิ่งตามพยายามจะชิงตัวสามีกลับคืนมาจนตกรถได้รับบาดเจ็บจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมของสามีซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดในจังหวัดท่าขี้เหล็กบันทึกภาพคนร้ายเป็นชาย3คนถือปืนยาวออกมาจากรถเก๋งสีขาวและเข้าไปข่มขู่พร้อมฉุดชายชาวจีนซึ่งทราบชื่อต่อมาว่านาย อูยานถินเซง อายุ 78 ปีเป็นนักธุรกิจแลกเงินครับนี่ก็จี้ให้ขึ้นรถ ก่อนที่จะลักพาตัวขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบเป้าหมาย ก่อนหน้านี้เนี่ยที่จังหวัดท่าขี้เหล็กมักจะมีกลุ่มคนร้ายออกลักพาตัวคน หรือยิงคนตายอยู่บ่อยครั้งเพราะเป็นเมืองที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากเศรษฐกิจการค้าชายแดนและการเติบโตของธุรกิจชาวจีน โดยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกาก็เคยเกิดเหตุผู้ชาย 4 คนผู้หญิง 1 คนรวม 5 คนเดินทางมาถึงด้วยรถยนต์สีขาวเหมือนกันแล้วก็มอเตอร์ไซค์1คันไปยังบริเวณหน้าโรงเรียนเอกชนแถวๆชุมชนสันทรายจังหวัดท่าขี้เหล็กก่อนที่จะก่อเหตุลักพาตัวคนไปอีกเช่นกัน กระนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมียนมาก็อยู่ระหว่างติดตามสืบสวนจับกุมคนร้ายโดยยังไม่ชัดเจนว่าทั้งสองเหตุการณ์เกิดจากแก๊งเดียวกันหรือไม่นี่นะครับ ส่วนเหตุการณ์อะไรมันเป็นยังไงเรื่องราวอะไรแบบไหนนะครับลึกซึ้งลึกลับอะไรยังไงเนี่ย เราก็อยู่ห่างเนาะเราก็ไม่รู้หรอกนะเรื่องของชายแดนนั่นแหละเราฟังแล้วมันมีนู่นมีนี่อะไรเยอะแยะมากมายเลยเนาะทั้งขาวทั้งเทาทั้งดำอะไรสารพัดแหละนะ ทำมาหากินกันถูกมั่งผิดมั่ง นะมีแทบจะทุกที่นะครับ อิทธิพลมาเฟียอะไรต่างๆก็แล้วล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหน้าที่จะเอาอยู่หรือเปล่าเนาะ ส่วนเรื่องราวข่าวนี้ทิ้งท้ายด้วยความคืบหน้าของดิจิตอล วอลเล็ต 10,000 บาทเฟส 3 ซะหน่อยนะครับสำหรับคนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางรัฐเอาไว้เขาบอกว่า ไม่ใช้แอปเป๋าตังนะ นี่เดี๋ยวจะทำแอปใหม่ครับตอนนี้อยู่ระหว่างจัดซื้อจัดจ้างพัฒนาระบบแล้วก็คาดว่าจะเสร็จ ภายในเดือนมีนาคมปีหน้าอันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจัดทำแอปพลิเคชันที่ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 3 นะครับหลังจากที่นายกแพทองธารประกาศจ่ายผ่านระบบดิจิตอล 100% โดยไม่ให้เป็นเงินสดนะครับ คุณประเสริฐบอกว่ากำลังดำเนินการอยู่ประมาณเดือนมีนาปีหน้าก็จะเสร็จนะขั้นตอนตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างพัฒนาระบบ นะซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นการพัฒนาแอปใหม่นะไม่เอาแอปเป๋าตังมาใช้นะครับแต่ยังคงใช้แอปทางรัฐในการรอรับการบริการประชาชน
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กัน ร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ